เอองั้นแหละโอ้โห skill โคตรสวยบอกเลยสุดยอดปังนี่ไปเลยลูกพ่อข้าไม่ตาย เออมันต้องอย่างนี้สิเฮ้ยเฮ้ยเสียงรถไฟมาแล้วสงสัยเสบียงมาส่งแล้วแน่ๆเลย
เสบียงความร่วมมือพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสบียงความร่วมมือเคยได้ยินรอบนี้มาแปลก รอบนี้เสบียงเยอะมากๆเลยครับผมและคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องดื่มและขนมของ Bear House ทุกรสชาตินะครับทาง Bear House เขามีกิจกรรมพิเศษที่ร่วมมือกับ Honkai Star Rail นะฮะเลยได้เป็นสองเมนูเครื่องดื่มใหม่นะครับเป็นเครื่องดื่มความร่วมมือนะครับผมทั้งสองเมนูนี้แก้วนี้นะครับผมคือ Blade Y Triple Power นะครับเครื่องดื่มนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของตัวละคร Blade ในเกมนะครับผมน่ารักมากครับผมตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Kafka Lightning Soft Tea นะครับผมอารมณ์เป็นชานะครับนี่ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรม Honkai Star Rail Global Tea อยู่นะครับกิจกรรมสถานีเสบียงแห่งจักรวาลในประเทศไทยสำหรับใครที่ซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วเนี่ยจะได้รับนี่เลยเป็นปลอกแก้วลายตัวละครเบลดหรือคาฟกานะครับผมทั้งสองแบบนี้และบัตรความร่วมมือพร้อมรหัสแลกไอเทมในเกมสุดพิเศษนะครับผม exclusive มากๆและสติกเกอร์ตัวละครลายเบลดหรือคาฟกานะครับและอีกอย่างหนึ่งครับใครที่ซื้อเครื่องดื่มสองแก้วนะครับรับไปเลยฮะที่รองแก้วสุ่มลายตัวละครเบลดหรือคาฟกานะครับผมสุดยอดมากหลายๆคนเข้ามาดูนะครับอาจจะยังไม่รู้นะว่า Honkai Star Rail คืออะไรเกมนี้นะครับผมมาจากค่าย HoYoverse ที่จะตะลุยอวกาศท่องจักรวาลสุดอัศจรรย์ไร้ขอบเขตครับผมเพื่อค้นหาสมบัติและทำ quest ต่างๆและอีกอย่างนะครับผมที่มีเสน่ห์มากๆนะสำหรับเกมนี้นะก็คือเอฟเฟกต์ skill ต่างๆของตัวละครนะครับผมคือจัดเต็มมากสวยงามอลังการจริงๆครับผมโดยเฉพาะช็อต cutscene ท่าไม้ตายของตัวละครนะครับแต่ละตัวดีมากคือเทพมากจริงนะครับโหลดได้นะครับผมที่ App Store และ Play Store ครับผมสุดยอดมากมาครับมากินกันเลยดีกว่าครับกับทุกเมนูของ Bear House นะฮะเอาน้ำคาฟกาก่อนเลยอันนี้คือแก้วละร้อยสามสิบบาทนะครับผม อืมไม่หอมอ่ะอืมมันมีบุกมันมีไข่มุกอ่ะมันมีไข่มุกก็มีวุ้นอยู่ข้างในนี้ด้วยนะหนึบๆอืมเข้ากับชื่อนะ Lightning Soft แบบว่า Energy แบบกำลังดีแบบ Energy เบาๆหอมชาแล้วก็กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ Blade White Triple Power นะครับ อืมอารมณ์เลมอนอัญชันอ่ะ อ่าสดชื่นยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับผมเป็นกิจกรรมออนไลน์เสบียงแห่งจักรวาลนะครับแค่ไปกดติดตาม Twitter Facebook และโซเชียลมีเดีย Official ของ Honkai Star Rail และถ่ายรูปที่ร้าน Bear House และแชร์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับ ติด แฮชแท็ก Cosmic Refreshment Supply และ Honkai Star Rail เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากทางเกมได้เลยครับผมก่อนรีวิวเครื่องดื่มนะ ขอกินขนมหน่อย อันนี้คือน่ากินมากเป็นช็อกโกแลตคาราเมล crunchy นะครับนี่โรยอัลมอนด์มาข้างบนด้วยดูดิ อืมเว้ยโคตรดีสาร texture กรอบนุ่มละมุน นี่เป็นชาซองเสาวรสนะครับ เฮ้ยดีว่ะมันเหมือนแบบไม่ใช่ไซรัปเหมือนเขาใช้เสาวรสจริงๆอ่ะมันเนื้อเสาวรสอ่ะ อ่าอันนี้เป็นชานมอัสสัมนะครับ อืมวิหอมอ่ะอันนี้หวานร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันไม่หวานเกินอ่ะมันไม่หวานจนแสบคออ่ะตัวนี้เป็นโมจิโรนะครับผมเฮ้ยกลิ่นหอมมากเฮ้ยโอ้โมจิมีสองชั้นเฮ้ยเอาลงเหมือนเครปเย็นอ่ะแต่เป็นโมจิเป็นแป้งโมจินะไม่ใช่แป้งเครปนะ อืมโอ้ยเพิ่งเคยกินโคตรอร่อยอืมเฮ้ยมันไม่หวานไปมันหอมนมฮอกไกโดไม่ได้อวยนะเนี่ยนี่ครับตัวนี้เป็นชาเขียวมัทฉะนะผมบอกว่าต้องคู่กันจริงๆอืมประทับใจเลยเดี๋ยวกลับโลกเมื่อไหร่จะไปอุดหนุนอีกรอบหนึ่งนะตัวนี้เป็นชาฟองมะลินะครับ อืมหวานหอมอร่อยตัวนี้เป็นชาดำยูสุนะครับ ส้มยูสุ อืมมันมีเนื้อส้มยูสุด้วยนะครับผมนี่อันนี้คือดีมากเฮ้ยอร่อยไม่ได้อวยนะเนี่ยจริงๆตัวนี้เป็นชาไทยคลาสสิกนะครับเสบียงแห่งความร่วมมือนี่เป็นไง เป็นชาไทยคลาสสิกที่แบบกลิ่นความแบบพรีเมียมอะไฮโซอ่ะอันนี้เป็นชาฟอง honey lemon นะครับ อืม honey lemon จริงๆนี่ครับนี่เป็นชาฟองเนื้อพีชนะมาฮะ อืมดีเนื้อพีชโคตรกรอบ ทุกตัวนะที่กินมาน่ะกินมันจะหอมลงตัวมากนะหอมเปรี้ยวหวานไม่ไม่มีอะไรโดดขึ้นเลยอันนี้เป็นนมน้ำตาลแดงนะครับ อืมเป็นนมน้ำตาลแดงอ่ะอันนี้หอมน้ำตาลแดงตัวนี้ช็อกโกแลตลาเต้ครับผม อืมกินง่ายอันนี้ดีสำหรับใครชอบกินช็อกโกแลตนะแจ้งนี้เลยตัวนี้นะครับเป็นเกนไมฉะนะครับผมไม่เหมือนมัทฉะนะเมื่อเมื่อกี้มัทฉะเข้มข้นนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยกินง่ายนะกินได้บ่อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเกนไมฉะมันจะมีคาเฟอีนที่น้อยกว่าตัวมัทฉะนะครับผม อืมตัวนี้หอมมากเดี๋ยวขอลองได้ไหมครับผมเป็นเปี๊ยะโมจิไข่เค็มนะคือแป้งขนมเปี๊ยะเขาเนี่ยจะเป็นแบบโมจินะกินเลยแล้วกัน อืม ผมว่านี่จะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะของเจ้าของอะชอบความเป็นโมจิอะแต่ว่าโมจิเขาคืออร่อยนะเหนียวหนึบ ไปเลยครับต่อไปเป็น coffee latte นะทิ้งทวนค่ำคืนนี้เพราะยังไม่นอน อืม อร่อยแต่ได้กาแฟแล้วต่อด้วยนี่ต่อโมจิช็อกโกแลตนะครับผมเครื่องโมจิอารมณ์แบบว่า dark choc ปะ อืม รู้สึกยอดที่ผมสมคำล่ำลือนะครับกับเครื่องดื่มและขนมของ Bear House นะใครอยากลองต้องรีบหน่อยนะครับผม Honkai Star Rail กับ Bear House นะฮะเครื่องดื่มสุดพิเศษนะครับเขาขายแค่สิบสองวันเท่านั้นนะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกรกฎาคมนะครับไปติดตามมาได้ครับผมที่แฟนเพจ Bear House นะฮะไปผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวเก็บเลเวลต่อนะครับผม